โอ้แค่บ่ถึงตัวใดหอบขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ออกไปทำมาหากินมื้อนี้ฝนตกบ่แม่นมันคือหิมะตกเพชรกะบ่สามารถขับ BM เปิดประทุนไปได้ค่ะ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อล้อเปลี่ยนค่ะล้อมันก็แพงนิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นล้อใหญ่ มันต้องใส่ล้อมีตะปูค่ะ แต่ว่าเพชรไม่มีทุนทรัพย์นะคะ คิดไปคิดมาแล้วมันก็บ่คุ้มเนาะไหนจะเขาเอิ้นว่า ไหนจะค่าเปลี่ยนล้อไหนจะค่าโน่นค่านี่หลายอย่างค่ะเพชรไปเบิ่งมาแล้ว บอกสามีว่าคันมันลดราคาฟ้าวซื้อให้แหน่เด้อสามีมาเบิ่งมันลดราคาเด้อมันลดราคาเอ้ามันลดราคาบ่ซื้อให้ฉันแล้วฉันสิได้ทำไมล่ะคะ เขาบอกว่าเขาบ่ฮู้ว่าล้อ BM เพชรใหญ่ปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามันมีหลายขนาดอะไรประมาณนี้ของเพชรเป็นล้อใหญ่ค่ะสำหรับเสือภูเขาสำหรับเสือภูเขา มันก็เลยต้องราคาแพงนิดนึงค่ะ ใส่เสื้อแล้วก็ต้องใส่กางเกงด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะได้กันหิมะค่ะ หิมะตกชีวิตเราก็สดชื่นค่ะนะหิมะตก จากที่เคยไปเฮ็ดงานก่อนครึ่งชั่วโมงเราก็ต้องเลื่อนเวลาไปเร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าดิฉันกลัวว่า จะไปทำงานสายในการเดินทางเดินสายเด้อค่ะ เวลาปั่นจักรยานปั่นเร็วเร็วลงเขาวิววิววิวย่างช้าแล่นก็แล่นบ่ได้อะไรวิลเลียม วิลเลียมกินข้าวไปโรงเรียนค่ะ มาจอบเพิ่นย้านเข้ากล้องมึงวิลเลียมย้านเข้ากล้องมึง
Du må.
วิลเลียมป่วยค่ะบ่สบายบ่สบายอยู่ เมื่อวานนี้บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เลยต้องไปโรงเรียนค่ะ แต่งตัวไปโรงเรียนรู้สึกว่าลืมอิหยังค่ะ ถุงมือได้แล้ว ใส่รองเท้าค่ะ จากรองเท้าผ้าใบธรรมดา เราก็จะใส่รองเท้าเป็นขนนะคะ รองเท้านี่คู่น้อยเด้อค่ะฟ้าวซื้อแรงโพดคันสิเอาถิ้มมันก็บ่ได้เนาะค่ะเสียดายเงิน ก็เลยต้องใส่ค่ะใส่ให้ตีนน้อยลงน้อยลงอะไรประมาณนี้เพราะความงกของเรา เปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าไปซื้ออยู่บ้านพักตากอากาศ โอ้ยบาดที่พี่น้องคะ Du må ha på vintersko
Ja.
og ta på buksa også. ใส่รองเท้า
Det trenger jeg ikke.
Vil ikke leke snø? Da blir det kaldt.
Men det gjør jo ikke det lenger, da.
อ้าวเขาบ่ใส่แล้วเปียกก็เปียกเดี๋ยวก็บ่สบายมาอีก Hvis du syk i morgen, da blir pappa sur.
Jeg bryr meg.
เออ นั่นแหละไปเว้าหยังบ่ฟังเคาะกระบาลบักวิลเลียม Hva du leter etter da? ดูอะไร
Ja, mamma, du er så smart!
หาอะไร
Du vasker jakka mi, nå har jeg ikke noe jakke.
อ๋อ อยากจะออกไปอี tørkerommet อยู่ข้างบน ขาดได้นะโอ้ขาดอีหยังค่ะ นี่ได้แล้ว โอ้ เรามีครบทุกอย่างแล้วพี่น้องค่ะ เราก็คือขาดหมวก หมวกได้ใส่ค่ะ ใส่หมวกค่ะ ได้เวลาแลนเพชรกสิตั้งเวลาแลนสวัสดีค่ะ ผู้ใดน้อเขามาส้ม เขามาให้กำลังใจค่ะบ่มีเวลาได้เบิ่งคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะว่าข้าแต่เถียงกันกับลูกค่ะ เข้ามาแล้วมาทักทายกันได้นะคะ จะพาไปเบิ่งหิมะเพิ่นนะขอตั้งนาฬิกาว่าเผาผลาญไปจักแคลอรี่ กิน 5,000เผาผลาญไป100มันสิจ่อยได้จั่งใดล่ะคะอยากจ่อยหุ่นดีมันก็ไม่มีในโลก เขาก็มีเนาะค่ะ go indoor indoor outdoor พุ่นน่ะบื้ยตัวนี้ outdoor ไป ลุย ไปค่ะ ไปเบิ่งหิมะกันว้ายขาดถุงมือขาดถุงมือ ถุงมือเป็นของคู่ใจสิได้แล่นไปเฮ็ดงานตั้งเป้าหมายค่ะหนาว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 ติล่ะกำลังสิออกไปรบกับอันบักวิลเลียมอยู่น้องโบจ๋ามามามาเล่นหิมะนำกัน สวัสดีครับนะโบก่อนลูกเรียบ
Nei.
อุ้ยหมวกก็บ่ใส่พุ่นน่ะ <gasps> ขาวจูนพูน เดินไปด้วยกันไหม
Vi skal motsatt vei.
Motsatt vei Ta med hanske, ta med hanske. ถุงมือเสียหมดมักอันนี้ ของแม่ก็เสีย เบิ่งค่ะน้องโบจ๋าหิมะพี่เพชร มันหนาวบ่เบิ่งฝีมือการประดับไฟของวิลเลียมและหลิงหลิงไปเบิ่งนะคะ วันนี้เราจะไปทำงานแบบสดชื่นประดาโอ้ยสดชื่นกันนะมีความสุขไข่หิมะตกพุ่นน่ะ เอาข้างบนไฟมันคือบ่หุ่งหรือว่าเขาตั้งอิหยังก็จะฝรั่งตั้งหิมะอยู่ไสนอบาที่นี่ อันคันย่างออกไปบ่ฮู้ว่ามันสิตัดหรือเปล่าไง พี่เพชรตื่นจนสิไปทำงานแล้วยังสิมาตั้งนาฬิกาปลุกมาเบิ่ง BM เด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องโบ อันพี่เพชรบ่ได้ขับ BM ไป BM จอดข้างทางจุงนี่คือ BM ของเพชรนะคะ จากสี นี้มันก็จะเป็นสีนั้นเบ้ยหิมะกินแซ่บๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาเฮลบูบอยมาเทใส่ อัน หิมะช่วงนี้มันก็ พอตกแล้วแม่นบ่คะ หลังจากนั้นมันก็สิละลายเพราะว่า เดี๋ยวเลี้ยวเบิ่งแล้วความอุ่นมันก็จะมาเยือนอะไรประมาณนี้ หวังว่า คันแม่นตัดไปก็ตัดเลยเด้อค่ะอินเทอร์เน็ต น้องบอกป๊าด BBM อ้าวคนรวยเนาะพี่เพชรอันมื้อก่อนนี่ตีลังกาลงเขาแบบงงเลยอันสิ่งหลายมันมืดนะ ขณะนี้เวลาจะ3 ทุ่มเอ้ยบ่ <laughs> จะ9 โมงแล้ว ปกติตรงนี้จะเป็นลานหิมะโอ้ลานน้ำแข็งที่จริงเขาควรจะเฮ็ดละลานน้ำแข็งให้พี่เพชรเด้อนี่ ลานสเก็ตเพราะว่ามันหนาวติดต่อกันเนาะ มันอ้าว มันคือบ่ทันตัด นึกว่าแต่มันสิตัด น้องโบเฮ็ดงานบ่คะ น้องโบทำงานใช่ไหม อันบรรยากาศอยู่นี่มันก็สิสดชื่นเขาเริ่มประดับไฟคริสต์มาสกันแล้วเนาะคันแม่นบ่มีหิมะมันก็สิมืดตื้อๆมืดตื้อๆอะไรก็มืดตื้อๆแต่พอมีหิมะแม่นบ่ล่ะมันก็สิแจ้งจ่างป่างความสวยก็มา มื้อวาน-9แหมผู้ใดน้อเข้ามา ปูปูเอ้น้องปูเป้น้องปูปูสวัสดีจ้าอันมาเอาแซนด์วิชมา เปลี่ยนกันกับหิมะพี่เพชรพะนะ สวัสดีสวัสดีจากน้องปูปูเนาะค่ะ พี่เพชรก็บ่ได้ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวเลย ปูปูดีค่ะบิ๊กโบเพิ่นก็ทักทายค่ะ เบิ่ง ตะกี้ที่ทำงานพี่เพชรเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล่นไปปุ๊บปั๊บก็ฮอด ตอนนี้ย้ายที่ก็ไกลไปนิดนึงเนาะค่ะ ไกลไปนิดนึง ขนาดเพิ่งย่างออกมาก็หอบแล้วท่านได้เฮ็ดจั่งใดป๊าดเฮือนหมู่พี่เพชรประดับไฟสวยแล้วบ้านสาวโสด เบิ่งแหน่ เขาเริ่มประดับไฟ บ้านพี่เพชรประดับวันอาทิตย์เพราะว่าเป็น อันหนาวจังเลยโอ้ยนี่บ่หนาวได้ใส่หลายชั้นโพด <laughs> กันแม่นหิมะตกมันสดชื่น พี่เพชรก็สิพาเด็กน้อยมื่นหิมะตุ๊ดๆๆๆม่วนอยู่คนเดียวได้เด็กน้อยไห้ก็บ่ได้ไห้นี่ลากย่างขึ้นย่างลงมื่นม่วนมันก็พอมันม่วนเด็กน้อยมันก็ลืมเนาะ สมัยตะกี้เนินอยู่เทิงพู้นเห็นบ่ พี่เพชรก็สิพา นักเรียนมื่นลงมา บ้านขนาดเช้าๆเด็กน้อยอยู่ข้างนอกเลยเดะ พี่เพชรเฮ็ดงานกับเด็กน้อย ที่อยู่ข้างนอกตลอดเวลา อยู่บ้าน อยู่โรงเรียนอนุบาลตรงนี้เนาะค่ะ แต่ว่า อันเขาสิบ่ให้เด็กน้อยเข้าข้างในเดะ อยู่แต่ข้างนอกพู้นน่ะ นิกอันมาแล้วมาแล้วเอ้าพี่หมอคะพี่หมอคะ แล้วอ่านบ่ทันเด้อค่ะเพราะว่าลุยแต่หิมะค่ะอยากให้เพื่อนๆเห็นความงามของหิมะ เพราะว่าอยู่กับความมืดมานาน เสียงเศร้าเป็นเรื่องธรรมชาติเด้อค่ะอย่าคิดมากอย่าคิดมากค่ะ พี่ปูสวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีค่ะ พี่ปูหิมะตกยังทางเยอรมันน่ะ เนิ่นซ้ำนี่ค่อยขึ้นบ่ได้พี่น้องคะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคนแก่ อันไผๆก็เหลียวเนาะพ่อแม่เด็กน้อยเขาคิดว่าเขาบ่กล้าทักข่อยอันนี้มันบ้าเพิ่นก็สิว่าแล้ว หวัดดีทุกคนพะนะ อ่านเองนะคอมเมนต์ตาลายอ่านบ่เห็นเพราะว่าความเมื่อยค่ะ ความเมื่อยของเรา นั่นละค่ะ อัน นิก ทุกบ้านทุกช่องทุกอย่างอย่าลืมนะคะมาฝากจดหมายนำสิได้ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ อาจจะไป สาแน่เพราะยังเขาอยู่บ่ติดละครค่ะ <laughs> พี่หมอก็ให้กำลังใจน้องนุ่งมาตลอดเด้อค่ะน้องติดละครค่ะพี่หมอค่ะ เลยบ่มีเวลาไปเยี่ยมเยียนถามข่าว ต้องสร้างเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจกว่าจะได้ไปเพิ่นว่าจังซี่น้อง โอเคค่ะเพชรขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ได้เวลาแล้วล่ะค่ะลืมพ่นยาอยู่หลัง ยาอยู่หลังมีเห็นไหมข้างหลังก็จะมีไฟด้วยค่ะโบโบพี่หมอเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อันบ่ได้พูดคุยมาโดนบ่ได้คุยก่อนไปเฮ็ดงานมีความสุขมีความสุขผีว่าจังค่ะขึ้นไล่ดูนะคะเพราะว่าเป็นโรค อีหยังขาดความเหงา เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดเพชรเนาะเป็นเดือนที่เลวร้ายที่สุดมืดหนาวไม่มีหิมะแต่ดีมันมีหิมะตกตอนนี้เฮาก็มาลุ้นว่า นอร์เวย์สิมีหิมะตอนวันคริสต์มาสบ่ค่ะ เป็นตาเล่นสกีหิมะซ้ำนี่บ่ทันเล่นดอก แต่ว่ากระท่อมพี่เพชรอะ กระท่อมพี่เพชรหิมะเต็มแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันไปปีใหม่จักสิได้ไปบ่ไปเพราะว่าพี่เพชรลงเฮ็ดงานหมดเนาะแต่ว่าจะ ไปเล่นเทิงเขาอยู่แถวนอกออสโลนี่ล่ะ โอเคค่ะบอกลาหลายคนแหละอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนมีความสุขและความสมหวังทุกอย่างสวัสดีค่ะฮาดา บ๊ายบาย เขาหอทางเส้นใหญ่ล่ะ ป้ายรถเมล์มีขึ้นไหมไม่ขึ้น บ่มีเงินซื้อสาว่ายน้ำเดี๋ยวต้องเสร็จแล้ว ตามนี้ละจ้ะน้องโบขอบใจหลายๆที่มาให้กำลังใจพี่เพชรขอบใจพี่หมอขอบใจปูปูขอบใจพี่ พี่ปูคนสวยของเฮาเนาะค่ะขอบใจทุกผู้ทุกคนค่ะ